สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นเครื่องเจาะคอนกรีตของยี่ห้อ Dongcheng นะครับรุ่น DZZ ศูนย์สาม หนึ่งหกศูนย์ นะครับมาพร้อมกับกำลังไฟ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับในส่วนของความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย รอบต่อนาทีตัวนี้สามารถเจาะได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลนะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักตัวนะครับรวมแท่นนะครับอยู่ที่ สิบสอง กิโล ตัวนี้นะครับเราสามารถหมุนคลายน็อตออกนะครับเพื่อที่จะเอามาถือเจาะนะครับไม่ใช้แท่น
เวลาที่เราถอดเอาตัวเครื่องเจาะคอนกรีตออกมาถือแบบนี้นะครับ เราจะไม่สามารถใช้ดอกเจาะที่มีขนาดใหญ่ๆได้ เพราะมันจะทำให้ตัวเครื่องแล้วก็ตัวดอกเกิดการสะบัดขอแนะนำนะครับให้คุณลูกค้าใช้ดอกเจาะหนึ่งนิ้วหรือนิ้วครึ่งเท่านั้นนะครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้าตัวนี้นะครับสามารถติดต่อมาที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยหรือไม่ก็เบอร์โทรที่เราขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับขอบคุณครับ